เพื่อนๆรู้ไหมครับลวดหนามสามารถป้องกันศัตรูให้พวกเราได้ ป้องกันกระสุนจาก Outlaw ได้ด้วย แถมไม่พอยังสร้าง damage ให้ศัตรูได้ด้วย เดี๋ยวซันจะทำให้ดูนะ โดยการเอาลวดหนามไปติดรถไฟ เพื่อจัดการ werewolf คืนนี้คืน werewolf เพื่อนๆลองมาฟังเสียงมันติดลวดหนามนะ โอ้ ข้างๆซันลืมติดลวดหนามมันเลยขึ้นมาได้ โอ้ มันมีตัวหนึ่งหัวปักดินดูสิ โอ้ มีตัวหนึ่งบักกระจายทั่วแมปเลย ลวดหนามกันกระสุนได้ด้วย แต่ก็โดน damage ได้ด้วย ดูตัวนี้สิ มันติดลวดหนาม ตรงนี้เป็นจุด 80,000 เมตรซันกำลังไปจัดการบอสเทสลา คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของรีวิวปืนสายไฟยิงบอสกี่นัดตาย ดูคลิปตัวเต็มได้ที่ Sunshiro Channel